เข้ามา5-6 งวดแล้ว
บ่ได้กลับลางบ่ท่านกลับทั้งตัว
ป้าดที่โซ่เต็มเต็ม
นี่ว่าหันกลางผันมาบ่นพร้อม เรียกเนี่ยคือเรียกซีคู เขามาซีหางวดแม่นบ่นี่กลับ
ฮะ
สี่คู่
ลางมาตรงตาบนนี่กลับมาสองงวดเป็นบนมาสองงวดเลขซีคูนี่
อืม
โอ้เลขสี่คู่
แม่น
เข้ามาหลายงวดติดแล้ว
มันมาสี่หางวดนี่แหละ
อืม
ล่างก็
ล่างตรงๆตาอันบนนี่กลับอยู่สองงวด
ล่างตรงๆ ก็บนได้กลับเล็กน้อย
แม่นตาสมัครมันมาล่างมันสุล่างตาบน ติดมาสองงวด
ครับผม
นั่นแหละ
โอ้พี่น้อง เนาะ
นี่งวดมัน
บ่ได้มา โดนแล้ว
ก็ท่านเนี่ยเรียกกันตารางเขาก็สองสูตรกับบ้านรุดจักใจ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สามบ้านรุด
โอ้ที่นี่เนี่ยเข้าตรงๆเนาะปูเนาะ
เนี่ยอันนี้มันเป็นสูตรล่าง
อันนี้งวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อ
แม่น
งวดที่ผ่านมามี80เนี่ยโอ้โหตรงๆคือว่าตอนนี้
นั่นแหละล่างมันถือตรงตาบนจะกลับเห็นป่ะบน
อืม
ครับผมเอาทั้งบนทั้งล่างเลยเต้นนี่
แม่นบนมันสิกลับ
โอ้สี่คู่
แม่นไม่เรียกสีกู
เอาพี่น้องเอ้ย เนาะ
อันนี้ก็สูตรเดิมและตามนันสัญจรก็เป็นแนวทาง
ครับผม โอ้แต่ว่า
ผ่านมาบอลหลุดตอนตัวไปบอแน่
เอา
<laughs> นี่มีสี่คู่นี่
งวดนี้งวดประจำวันที่1
อืม
แม่นเรียกสี่คู่
มีนาเลยพี่น้องเด้อสี่คู่เด็ดสุดๆเหมือนอีกเช่นเคย
อืม
ลางยังบริกลับ
เนี่ยล่างยังไม่ต้องกลับเหมือนเดิม
ตรงๆแม่นแต่ว่าอันบนนี่กลับ
อืม
โอ
บนมาสองงวด้เขาสองงวด เลขสี่คู่นี่
ครับผม
อืม
เขาบนสองงวดเขาล่างอยู่ห้างวดนี่แหละ
โอ้สมัครเขาล่าง
ตรงๆเขาล่างตรงๆบ้านนี่กลับเลย
ครับผมสำหรับล่างตรงๆเลย
แต่งวดนี้เดินต่อบ่ต่อกับบ่รู้คือกัน
ครับผม
แต่เนี่ยคือเขาให้ติดตารางไว้พร้อมตาราง
เลขตาราง
สูตรนี้ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนี่ ยังบ่หลุดเฮ็ดมามันยังบ่หลุด
ครับผม
ให้ติดแปดที่เก้าให้ติดไว้น้ำ เดี๋ยวก็ศูนย์กับหนึ่งให้ติดไว้น้ำนี่เขาก็เรียกเอาหนึ่งกับศูนย์มาใส่นี้ มาประกอบนะ ประกอบเป็นสูตรบน
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อสำหรับวันนี้ครับผมเนาะยังไม่เคย หลุดและก็ไม่ต้องกลับด้วยสำหรับล่าง
อืม
เด้อพี่น้องเด้อตามสถิติปูเนาะปูเนาะ
สี่หางวด
4-5 งวดยังไม่ได้กลับเลยเข้าตรงๆเป๊ะ
ล่าง จะบนครับตัวล่างยังบ่ครับ
ๆครับผม
ตาเลขเนี่ยคือเลขสองสูตรนี่ให้ติดพยายามติดไว้หนึ่งกับศูนย์นี่มาตัว
โอ้อันนั้นเป็นคนละสูตรมาปู
คนละสูตรตาเขาเปรียบเทียบตัวนี้ก็
โอ้
อืม
มีตัวจับใส่กับจับใส่เลยนี่
อืมค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งนี่
อ่ะ
นั่นแหละให้
อ่ะตัวสามตัวหางเดียวตัวนี้ สามตัวปล่อย
มันก็ตัดเลขมามันก็เหลือ01กับ15กันเลย0 0 5กับ 15ตัดเลขใช่กัน
ครับผม
อืม
แต่16ก็มาได้ มักหนึ่งวันนี้
ปูมากหนึ่ง
1กับ 0แม่น1กับ0
เอาพี่น้องพิจารณาเด้อเนาะแต่ว่า มีถูกเครื่องไม้ขีดเครื่องไม้ถูก
คิดกันไม่ถูก
มันจะไหนปัวมันเรียกว่าจะไหน
ถูกแล้ว
มันก็สิ
เน้นๆบอกหรือว่าจะไหน
บ่เด่นนั่นบ่ แต่เนี่ยคือมักอันนี้
<laughs> เออ
ที่7อันที่8ยัง
โอ
หายอีกแล้วปู
้
เดี๋ยวหาหน้าเขียน
ว่ามันความพิเศษ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอากันไว้ให้ตัว
ตัวกันตัวกัน
ฮะ มีพิเศษบาทในปูว่า
ตัว
มัน
ขึ้น
มีพิเศษ
บ่เด็ก 3 ตัวนี่
ที่สำคัญ ยังไม่หลุดนะพี่น้อง
ยังบดยังบ่บดยังบ่บด
อืม
สี่งวดหางวดติดแล้วบ่ได้กลับพ่อเม็ด
ตอนนี้เนี่ยคือเรียนที่สุดนี่ละอันนี้เขียนอันสิประกอบอันในตารางเขาไอ้ครูนี่
ค่ะ ค่ะปู
ครับ
ก็มานี่ตัวนี้มันก็ มีแล้ว เก้า
ขัดตัวหนึ่ง
คือเพิ่มตัวเดียวให้ละ
โอ้19
มันก็อยู่ในตารางที่เรา
แม่น
4
1 9
ปาโทไม่กับปู19
4 1 6บ่เฮาจับ3ตัวให้
อ
โอ้ครับ
มันก็อืยู่ในตารางเขาเพิ่มคู่เดียวเพิ่ม
ม อ
ครับผม
9
ืม
เพิ่มขึ้นมาอีกตัว
นั่นเพิ่มมาซื้อเพิ่มไว้กันไว้นี่เพราะว่าในตารางคือเอาคือเพิ่ม6กับ9นี่เพราะว่า
อืม
เก้ามันอยู่ในตารางเขาส่วนนี้มันยังบ่ลดนะ
ครับผม
เขาก็เลยยานนั่นมักนึงเลย เพิ่มไปมันก็บ่หลายเลย คือรางคือรางมันรางเป็นรางเป็นบนดิ
บ่หลายหรอกครับ ว่าปูเป็นแยกให้ได้พี่น้องเด้อแต่สามตัวดีกว่าเพิ่มขึ้นมาก็419ว่าซั่น
อืม
เนาะ
อืม
กลับไปพร้อม416ตัวเดียวกันนะพี่น้องครับหัวไว้
คือตัวนี้แหละแล้วครับเปลี่ยนตัวนี้แหละ <laughs> เจ้าหลักลอยไม่ใช่เลย
อื
<laughs>
ม
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับล่าง เน้นได้พี่น้องเด้อ คือ
57 58
ยังไม่ได้กลับ เนาะ เลขตรงๆเลยไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปด่วน57 58เนาะ นี่สีหางว่าสันกระรูทั้งสีหางเลย
อืม
ถ้าเป็นบนก็เป็นมาเด้มาหากันได้
ฮะ
เป็นบนให้ครับ
<laughs> บอดี้ติปัว
นี่เด้มันที่มันหลายงวดได้บนเขาสองงวดเด้
อืม
ตามมันให้กลับ
จ้ะปู
ครับผม
ในเบิ่งสถิติมันให้เบิ่ง
โอ
อืมสถิติ
ในสถิติ
้ โอ้ทั้ง80ทั้งนั้นตัวนี้ไม่ใช่ออก 17เนาะ
17
แม่นฮะแหละบนมันจะกลับเดี๋ยวให้เบิ่งพาเบิ่งสถิติ
ปัว โอ้
มันให้เบิ่ง
สถิติเรียบบานพี่น้อง
นี่สถิติ
เดี๋ยวจะว่า สูตรไผนี่สูตรปูนี่แหละนี่
นี่มีสองตัวนี่
สองตัวครับปู
ครับผม
5กับ6เป็นหลัก10ล่าง4กับ5หลัก10ล่างห้อง2ตัวนี่นะเดี๋ยวเอาแถวนี้เอาตัวที่3ที่4นะ
ครับ
8กับ9 7กับ8 4กับ5คนนี้4กับ5นี่เอา4กับ5เดี๋ยวกันบอกว่าก่อนเดี๋ยวหลักหน่วยมันมีแค่นี้นี่ นี่
ครับ
8กับ9 7กับ8 2ตัวนี่1กับ2วันนี้ก็มึงก่อนมาหัน0กับ1วันนี้ก็ 7กับ8ให้มันตรงนี่นะ
ครับ โอ้
แล้วมันออกมาแบบนี้5 8 5 9 6 8 6 9นี่มันออก58ตรงๆล่างตรงๆเลยเด้นี่
อืม
ครับผม
58 แล้วก็
ว่ามันออก 58ตัวเนี่ย
แมนแล้วก็เก้ามัน6 9นี่มันมา96มันกลับ
จ้าปู่
คือบทเป็นกลับตอนเลขสิครู
อืม
โอ้
งวดต่อมาบัดนี้47 48 57 58ออก47ตรง
ครับ
อืม
ๆได้ล่าง แล้วก็งวดต่อมานี่81 82 91 92ออก92ล่างตรงๆ
โอ้
แล้วงวดมาหันน่ะ นี่เฮาแถวนี้นี่7กับ8มาใส่0กับ1นี่ได้ครูมาหันละ
ครับ
70 71 80 81 80ตรงๆต่อ71มันสิกลับ
ค่ะ อืม
บนสิกลับได้2 งวด
อืม
โอ้
บน2งวดตั้งงวดนี้นี่4
ครับ
สวัสดี
กับ
<laughs>
อ่า
5มาใส่7กับ8นี่ได้ซ้ำนี่
โอ
4 7 18 5 7 8นี่แหละคือทางเดินเลข
้
ทางเดินของเลข
โอ้ครับผม
นี่แหละมันสถิติมันมาจังสั้น
โอ้
สถิติมีสถิติให้ดู
โอ้พี่น้องหน่อยๆนะเด้อ
คือพอจะมือแรกพ้น
อืมนั่นคือเก่าไปจนมือแล้วจนมือออก
แม่นก็คือเขาดอกคือสูตรบอนเปลี่ยนทั้งกับว่า
เออ
เออ
เปลี่ยนอ่ะ
เออ
อย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดหลวงปู่
ตามสูตร มันเดินดีอยู่นะ
อืมหรืออาจจะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
แม่นเป็นสั่นละ
หมดที่แล้ว
โอ้สี่งวดหางวดที่จะได้พี่น้องเด้อ
เขาดีอยู่
อ่า
เนาะ ถือว่าแม่นยำด้วยแหละ งานนี่พี่น้องน้อยชุดพร้อม
อืม
อย่าลังเลเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หาหยิบจับรัฐบาลไว้เนาะคนละใบสองใบ เพราะว่าถือว่าผู้เอาสูตรมาให้เบิ่ง ตามแนวทางเลข
ทางเลยมันมีแนวทาง
อืม
เนาะมันมีที่ไปที่มา ตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ส่วนตัว อาจารย์มากเลย โอ้
โอ้
มันบ่หลายมันบ่ได้กลับนะ
เนาะ
<laughs>
<laughs>
คือส่วนนี้น่าเล่น
ติ๊กถูกไว้กันเนี่ยติ๊กถูกเนี่ย
อ่าที่ถูกอ่ะ
05 มาอีกแล้วปู่โอ้ย
<laughs>
มักส่วนตัว
ทะเบียนรถ คันหน่อยหน่อยหน่อยอยู่บ้านออกแล้วออกอีกอยู่สามตัวมัน805
อืม อืม เอาพิจารณาเอาพี่น้องเด้อ มีซับนี่เนาะจนฮอดมือเลขออกเนาะปูเนาะ
งานคือเก่าแล้ว
อืม
ให้หลังจากเลขออกให้จนฮอดมือออกงวดต่อไป
ออกคือเก่างาน อันนี้ก็เบิดได้ละเบิดขึ้นแล้วบัด
มันคือ
<laughs>
416กับ419นี่บ่ปู่
แม่นเพราะว่านี่
อืม
กลับหัวไว้จักหน่อย
116บ่166ก็มีแล้วเห็นว่านี่
โอ้ค่ะ
ครับผม
เขาใส่แล้วเขาก็เลยกันไว้เพราะว่า
จ้า
อ่า
มันเก่าอยู่นี่มี
ค่ะ
ครับ
ว่าสูตรนี้มันยังบ่ลดนี่8กับ 9มา1ตัว
อืม
โอ้แฟนครับมาหนึ่งตัว
แม่นสูตรนี้ยังบ่ลดสูตรนี้ก็ยังบ่ลดก็เลยประกอบให้ยักคู่นี่ทำมา
อืม
ครับผม
เก่า18พอดีมาเก่าเนาะ
อืม
อันนี้เขากับอันนี้มันซ้อนนี่บัตรซ้อนในสูตรนี่58เห็นป่ะ
อืม
ครับ
มันออกแต่อยู่
ก็เลยเรียนไว้
มันออกแต่
ก็เลย
ในสูตร
อยู่
เด่น
แม่น มันมีตัวเดียวนี่
ครับ
58มันซ้อนในสูตรเขา
อืม
อันนี้ก็05 05 15มันก็ในสูตรเขานี่
ครับ อืม
มันวนแต่อยู่เลขรถปู่ตัวนั้นบ่ได้แท้ โอ้แม่นอีหลีงวดนั้นก็อยู่17งวดนั้นก็ 80
<laughs> อืม เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเอาพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อเนาะ
อยู่นี่ก็อยู่รอนี่แหละอยู่
อืม
แนวทาง
ไกลดอก
เนาะแต่ว่าเบิ่งทางเดินมามันก็ถือว่านั่นอยู่
เดินดีอยู่ทางเดินงามเด้
เนาะ ครับผม
ผู้เรียนก็ได้เงินได้ทองมาละเรียกกันมันบ่
อืม
เอา
ได้กลับนะ
งวดนี้ก็มีซับนี่ได้อพี่น้องเด้อ
58
งบหน่อยงบหน่อยเนาะจัดเลย
เพราะว่านั่น เพราะอย่างหยังเพราะว่ามันเป็นเลขล่างมันลอตเตอรี่หาได้นะ
โอ
ครับผม
เลยปล่อยมือเลขออ้กเลขออกปล่อยเลย
เออ
ถือมากกันในโซ่ปั๊บเลยนะปูเนาะ
แม่นพอลอตเตอรี่มันอันนั้น
แต่ถ้าไปสิมักนะปูเนาะ
แม่น
ใครชอบก็จัดนะปู
เออ
แม่น
เออ
คือว่าปล่อยแต่มือเลขออกแหละ
โอ้
ก็เรียก
ดึงไว้ดึงไว้ว่าสั่น
เพราะว่าลอตเตอรี่มันปล่อยง่ายตอนเรียกกัน ที่เลขบนนี่มันจังนั้นเลขบนแม่นหายาก
มันหาอย่างนะปูเนาะ ไปซื้อหกตัวบ้านเต้
จะเรียกล่างนี่ออกย้ำไหนก็ปล่อยย้ำนั่นน่ะ
โอ้
ถ้ามันเข่าวะ
เออ
เออแม่นๆค่ะ
นอกจากมันจะเข่า
เอา
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปู
ก็จะว่าเขาอยู่ว่าปูว่าประมาณหลายงวดแล้วเนาะ
มันก็หลายอันแหละ
เออ
เออ
มัน
เออ
อยู่นั่นก็อยู่กับวาสนาดอก
ครับผม
ค่ะปู
เอาผู้ใดเห็นก็ขอให้มีโชคมีหมานได้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางที่ทางส่องหาฝากเนาะฝากไว้ครับปู72 เนาะ
หรือว่าปูหมากแข้งใหญ่
เพิ่นให้มาติดต่อหลายงวดติดแล้วตรงๆไม่ต้องกลับล่างด้วย
อืม เออ
หยิบจับไว้ มักกะจัดคัดกะพันเนาะคัดตรงใจกันดึกลงว่าพี่น้อง
นั่นแหละ
เนาะโศกๆมันหมาสุขุทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ